นี่เด้ นี่บักลึก นี่ครับผม เบิ้ลสองครับผม เบิ้งครับ โอ้ย ต้มปลาค่อใส่มดแดงครับผม มดแดงกำลังไข่พอดีเลย
แม่เดี๋ยวแม่
บ่ได้เอาถ้วยมาตักเนาะ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับผม กะมาหาตึกแหครับผม ลงห้วยตึกแห ทีมงาน โอ้ ปลาขี้ไทไง มึงครับ ขนาดฮื้อขึ้นไป เอา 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 ตก ตก โอ้ย บ่ได้จ้อย ปลาขี้ไทตัวบักใหญ่ โอ้ย นี่ครับ ทีมงานเริ่มลงหว่านแห เริ่มฮื้อ ใกล้สิแปดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับ ปลากะมีแล้วครับผม เห็นปลาขาว ปลาขี้ไท ปลาอีไท บ่อนบุบบับบุบบับอยู่ เอา มาลุ้นติดตามซอยกันครับ ก่อนที่เฮาสิลุยเต็มรูปแบบ เฮาก็เฮ็ดนำปู่แหน่จักหน่อยครับผม ปู่เอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากิน ขอให้มันมาเด้อ ได้ปลาไปอยากไปกิน ปกปักรักษา อย่าได้ตื่นได้ถ่วง ขอให้มันมาน มันมาน มันมานครับ มื้อนี้วังหนามบักจับครับ มื้อนี้หนามบักจับหลายขนาดเลย ปักเป็นปักครับผม เบิ่งอันตาน้อยสางแหเป็นชั่วโมงครับ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> มื้อนี้เจอวังหนามบักจับครับผม อ่ะ เดี๋ยวขอรับเศษปู่แหน่จักหน่อยครับผม <laughs> เพื่อปู่เพิ่นได้มาครับ เฮ้ย มาเบิ่งผลงานของตาใหญ่ครับผม ดอกแรก โอ้ ได้การอยู่เด้อ นี่ครับ ปลาขาว ปลาแม่กระแดงครับ นี่ ตาใหญ่ห้าว
ไปขี้เหยื่อนี่ตาใหญ่
ตาใหญ่ห้าวขึ้นมา
ตาใหญ่ เขี่ยขี้เหยื่อน่ะไปพุ้น
ปานย่ำมักขี้หินนั่นนะ
หนามบักจับหลายครับผม หว่านมั่วบ่ได้ครับ <laughs> คันหว่านมั่วนี่ได้รถ หนามบักจับนี่ปลดบ่ไหวครับ แหได้นี่เกาะเป็นเกาะ เราต้องรอถ้าเบิ่งบ่อนจักหน่อยครับผม มันมีปลาใหญ่บ่อนอยู่ นี่เด้ นี่บักลึกกี้นี่ มันสิบ่อนอยู่ยังวะ เออ ทำไมหนามบักจับ นี่ครับผม หนามบักจับแบบนี้ครับ มื้อนี้เจอดงหนามบักจับ คือเหยียบทางใดก็มีแต่หนามครับผม แล้วมันจะมีแง่ง แง่งน้อยๆอยู่ปลายนี่ เสียบเข้าไปแล้วดึงบ่ออกครับผม โอ้ย มื้อนี้เจอวังหนามครับผม มื้อนี้ ดู เมื่อวานบักลึกกี้บ่อน มีอยู่บ่นี่
เอฟซีโดนแล้ว เอฟซี เอฟซีโดนแล้ว เอฟซีโดนแล้ว
นี่ครับผม ปลาขาวครับผม แค่เนี้ย ตัวงามเติบอยู่ โอ้โห โอ้โห เออ มันคือเป็นหัวปะโปว่าปลาค่อไหม <laughs> เป็นเงี้ยวๆ หัวปะโปไหม คือบ่อนแห้งอยู่ คือบ่อนแห้งอยู่ คือตัวบ่ได้ใหญ่วะ โอ้ โอ้ หลุดมือ ห้ามเอ้ย นี่สิหลุดมือ บ่อนแห้งอยู่เด้ มันคือตัวน้อยแต่วะ ตัวซ้ำนี้เนี่ย ฮะ บ่แล้ว เฮาบ่ได้ว่าเป็นโลเลยล่ะ ว่า 3-4 ขีด แต่มันบ่ถึงดอก ตัวจริงมาแล้ว บ่ถึง 3-4 ขีด 2 ขีด เอ้า คือตำขาปึกปักปึกปักอยู่หนึ่ง ไปใส่แล้ว ออกแหได้บ่เฮ้ย ป๊าด ดอกวิด วิดเด้ ดองวิดเด้ ว่าเกือบวิดแมวนึงไหม ปลาสูตรใหญ่ไหม ว่ามันดอง เขาว่าอยู่ตอน
เราได้ปลากา
ตอนเขาเหยียบที่แรกคือส่งตัวใหญ่กว่าหันอยู่ว่ะ นี่ครับผม เบิ้ลสองครับผม เนี่ยปลาต้มฮะ
ปลากาคือไปได้สบายนี่
ฮะ
ลอยมาหรือปลากาไปล่ะ โอ้ ปลาหน้าหมอนี่ฮะ เพราะปลากาเนี่ยไหม โอ้ย แม่บักใหญ่เลย ไปเจอนะ
ไปลี่อยู่ไสเด้เนาะ ปลาค่อตัวนั้นเนาะ ไปอยู่ฝั่งพุ่นบ่ มาเบิ่งเครื่องต้มครับผม ต้มยำครับผม ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม พริกแห้งครับผม พริกแดง ใส่ลงไป เบิ่งครับ ต้มปลาค่อใส่มดแดงครับผม มดแดงกำลังไข่พอดีเลย มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวเที่ยง ข้าวท่ง ข้าวปลานำกันครับผม ต้มปลา โอ้ ต้มปลากดครับผม ต้มปลากด ปลาค่อ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อย ปลา จ้ำแจ่ว อ่ะ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูแหน่จักหน่อยครับ เออ ปูเอ้ย กินข้าวกับลูกกับหลาน กินแล้วก็ต้องไปหาอีก ขอให้มันมัน
ขั้นปลาค่อนะครับ น้ำมันกว้าง
ก่อนกินข้าวขอน้ำรองคอจักหน่อยครับ จวดขนาดเลย หาเฮือนเฮาเหรอปะ
โอ้ย เกี่ยวแล้ว
มาครับมา กินข้าวนำกันครับ
เอาไปต้องถึงฮันรบมาอีกเนาะ วันที่ 2
ส่วนเฮาก็จนเฮาจะลืมฮอดโทรศัพท์ ลืมฮอดติบข้าวหวาน ไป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 
2 โมงออกจากเฮือน ฮอดพุ้นจะ 3 โมง
ลบเมือ
เพื่อทางป่า เพื่อกัดยาง 5 โมงครึ่งแล้ว ไปยังนอนสุดท้ายจ้ะ ที่เล่นที่เขาเลย โอ้ย หาเอาอยู่แล้วฮะ
มาเฮือนลังแขไปฮอดเฮือนเขาเมืองสิ
คิดได้บ่กันเนาะ
เขาแนมเบิ่งเขามันบ่มีในรถเฮา เฮา ย่อยใส่แก้ว
กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยครับผม เฮากะมาลุยกันต่อ อันนี้แหตาใหญ่หว่านหมักไว้ครับผม นี่มีปลาบ่ มาลุ้นเบิ่งนำตาใหญ่เด้อ ปลาส่วนมากอะเป็นปลาขาว ปลาขาว ปลากระแดงครับผม ถ้าปลาขาวกะตัวงามเด้ ตัวงามตัวใหญ่เติบอยู่ นี่ครับ มาเบิ่งในย่าง นี่ครับผม ปลาขาวล้วนๆครับผม ขึ้นมาโชว์ด้วย พอสามสี่ตัวอยู่บ่ โอ้ย ไม่ ปลามันก็บ่เข้านะ โอ้ย ขนาดว่าปลาบ่เข้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ โอ้ย <laughs> อ๋อ สวรรค์ปลากระแดงครับผม โอ้ย เต็มแหเลย หาบาดนี่ หาบาดนี่
ปรากฏก่อนครับ บ่ย่านนะมันก็ได้
ปลากด ปลากดนะจ๊ะ โอ้ หน้าเข้าหู ตัวนี้นะ บ่ถึง ปลา 5-6 ขีด
ได้ 6 ขีด 7 ขีด
บ่ถึงดอก
ตาสัง ตาสัง
ปลา 5-6 ขีดนั่นแหละ
7 ขีด 7 ขีดได้อยู่
นี่นะเบอร์ต้นบอนตัวมันยุ่ยยุ่ยอะนะ
เออ นี่แหละ
ตัวมันวันว่ามันคือยุ่ย
ตัวใหญ่บ่แม่น
อันนี้อยู่ในแหเจ้ามาดิ
ในแหเฮาได้อันนี้
แสดงว่าคนละตัวซะ
คนละตัวได้กับตัวนั้น
เขาว่าอยู่ปลาตัวนี้มันขึ้นซ่าๆว่ะ ออกแหบ่วะ เหยียบอยู่ตีนแหนี่มันนึง โอ้ย ตามขาตึ้ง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 อยู่ตีนแหนี่ไหม ห้ามเอ้ย ก็ตัวของบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้
คือบ่อนแฮงแท้
จัก ก็ตามขาเขาตึ้ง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 หาบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้ แหเนาะหั่นลอยแหน่จักหน่อยนะ มันหันบ่มุด มันน่ะต่ำตึ้ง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 นี่ นี่ นี่นะ อ๋อ ดีไปใส่อีกบาด ปลายคือเป็นตัวสีวะ ปลายังคือตัวแปลกๆ วะ
ปลา
ปลาตองบ่วะ
ตองกับปลา
ไปละ
ก็ปลาตองตัวนั้น
โอ้ยไงนะ
ฮะ เออ คือปลาตองกายก็คือว่าบ่ได้
ไปใส่ดูบ่ บ่เห็นละ คุ้ม โอ้ ปลาตองนี่ดิ ว่าอยู่ขึ้นบกแห้งเท่าไหร่วะ จังไหนเขาจับอยู่อะ เขาจับบ่อยู่หรือเปล่านี่ เขาจับบ่อยู่นะ
ให้หมอนะ ยาวๆ ไปเอาอันนะ แง้งหามา ให้หมอควันใส่ฮะ ถึงแง้งฮะ ในตะกร้ารถเฮาฮะ
มันมืนๆ นะป่านี่
มันหลุดมือแล้วมันจะหายากอะนะ เห็นมันก็ต้องกาย
ต้องกาย โอ้ ก็ต้องกายก็มีแล้ว
ต้องกายขึ้น
เอา เอา ไล่ไปไล่มาแล้วก็ออก
ทันบ่
บ่ได้พอ
ซ้ำเจ็ดขีดขึ้นมา โอ้ นี่ล่ะ หมดทั้งสองคนว่ะ
ปลาขาวหาม
นี่ปลาขาว
ปลาขาว ปลาขาว ไป คุณบอก
เป็นไงนะ
เขาก็ว่า 5 ขีด ก็คือได้อยู่แล้ว
ให้หัวหน้าใหญ่ลงบายสิ
ได้
จะไปทางไหน
ไปใส่
ใส่เรียบร้อยแล้ว
มาเลยนึกว่าที่อยู่บ่อยู่
ไม่อยู่ละ
อยู่บ่อยู่
ไปไหน
ไปไหน
จักไปไหน
โอ้ยไปซะ
โอ้มันแห้งมันตัวใหญ่เติบไปได้เป็นดีบ่ดีเป็นโลปลาฮะ
เดี๋ยวนี้ตีผมนี่ ไปพูดเลย เลาะแค่บ้านนี่ นี่นี่
อ่า
นี่ไปนี่กิน
โอ้ยมันแล่นเร็วตัวนะ
คนละตัวบ่วะ
โอ้ยเนาะพี่ไปพี่เลย
โอ้คนละตัวน้อยๆน้อยๆนึงนะฮะ
พี่พี่
อยู่บ่อยู่บ่
บ่อยู่ไปดิ
เอาปะกูตัวมา
คีบออกตีนคีบมันออกตีนคีบคีบแต่ว่ามันอยู่แล้วเขาก็มุดจับออก
ไม่ใช่หนุ่มใหญ่คือเห็น
พี่
อันนี้ตัวน้อยนี่
ไปพี่ละโอ้ยบ่
ปวดตัวน้อยบ่
ไปใส่
เอาน้ำผ้านี่คีบละ
โอ้
โอ้มันบ่อยู่อ่ะเดี๋ยวนะ
มันลุกไปเลย
ตัวน้อยจนปะได้ตัวน้อยนะเดี๋ยวขึ้นมาจับได้สิผมหาตัวน้อยฮะ
ท่านบอก
ไปไหน
โอ้โหมันมุดมาตีนแหวะเดี๋ยวนะ
ฮะ
มันมุดมาตีนแหไหม
น้อย รอบตีนแหจะดีนะครับ
ไปใส่
ยังห่วงหมวกอยู่หมวก
ไวขนาดเลยเว้ย
แม่มาขายวะขวดน้ำมันนี่ฮะ
บ่แม่น
แม่ขวดน้ำนี่เรียกมันม่วงๆอยู่เลยนี่
ปลามันที่ปลาเนี่ย
โอ้ยเหยียบก้นน้ำมาเป็นปลา
อยู่
ขวดน้ำ
แม่ขวดน้ำซะ
มันจับอยู่เนาะ
ขวดน้ำแม่ขวดน้ำมีมาก
มันดิ้นอยู่นะขวดน้ำมันได้เลย
มันต้องเฮาอย่างว่า
เออ
นั่นนะ
ทันหรอวะ
ทันละทันละ
เฮ้ยพูดแล้วครู
เปิดกล้องอยู่บ่
ขาเขาพี่
เออเอาเขาเอา
ตีนมันหลุดเหรอ
พูดเลย
ขาเขา
พูดแล้วครู
เปิดกล้องอยู่บ่ฮะจับเสือได้อีกงานหายอีกได้
ครับแล้วบ่หานะ
เนื้อได้ละ
ห้ามเลือกยังสักเดี๋ยวมันชัวร์
เดี๋ยวเขานะเฮ้ยจับไปเลยนะ
คือว่ามีอีกตัวนึงอยู่สะ
เออ
ตัวน้อยๆเนี่ยนะสันผ้านี่
น้อยก็เอาแล้วล่ะเฮ้ยน้อยก็เอาแล้วล่ะ
จับ
จับไปเลยจับไปเลย
ปลาไม่อยู่ติดูดิ
จับไปละ
อายุแล้วก็จับเอาแล้วล่ะ
ว่าจะฝึกเข้าไปมาฝึกเข้ามา
มันใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้ฮะ
คือเขามาเลย
ตัวใหญ่ให้จับ
ฝึกมานี่เปิดเข้ามานี่เปิดเข้ามานี่นะนี่เปิดเข้ามานี่
โมเมนต์โมเมนต์
เปิดแล้วดิ
เอานี่เปิดเข้ามาได้ไหม
ได้ที่จับอยู่อ่ะดิ
เอาก็จับเนื้อมันแล้วเนาะจับน้ำปลา
ปล่อยให้หมด
ตัวน้อยเปิดเลย
บ่เปิดมันยังที่เอาอยู่นี่
เฮ็ดได้แล้วบ่เนี่ยฮะ
ตัวนี้นะมันเกือบขึ้นแต่ใหญ่นะฮันฮะตัวนี้เสียงมันใหญ่เสียงมันดังเนาะ ขึ้นไหม
มันโลสักหน่อยถึงน้อย ฮัลโหลเดี๋ยวโอ้ยเสียอยู่ละ
โอเคแหมันเกาะมือ
มือเขาเงือบเนาะ
ที่ดึงปลาออกนะ
ผ้าจะนะฮะ
ไอ้เนาะแห่ยังอยู่ในซอก
โอ้ยมันก็
เขาที่ว่า
ตองหมด
เขาที่ว่าพวง
ที่ดึงออกแล้วมันผ่านเกาะมือแห
เขาที่ว่าพวงคน
ว่ากลัวคือหยัง
เฮ้ยรวมทั้งคนทั้งปลาแล้วเฮ้ย
เพิ่นเล่นปลาใช่ไหม
หมดแล้วยังบ่เห็นแล้วเฮ้ยนี่คือเราเดี๋ยวนี้ เออ โอ้ย
แล้วเจืออะไร
บ่เอาได้ เจ้าตัวใหญ่ละ
ตัวนี้ไง
ดึงผลงานผมเนี่ยงานผมไปเดี๋ยว เห็นไหมแม่เดี๋ยวแม่มา
ไม่ได้เอาถ้วยมาตักเนาะ
โอ้ยเป็นแห้งบ่
โยปีกมันใหญ่เหร
บึบบึบแท้
อ๋อ ต้องกายต้องกาย ต้องกายต้องกาย
ใกล้ขึ้นเฮ้ย
ช่อนโหล
นี่เอาใกล้
ตอนนี้ก็ได้รู้อย่างนี้ โอ้ยบ่แยกปลาคอปลาดุก
เอาหมดเลย พอจังไหนก็พออีกแล้ว
ไปแล้ว ไป ไป
ครับพี่น้องผม แบ่งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาแบ่งกันนี่ก็หนาซี่วัง2 โลกว่า3 โลมื้อนี้เน้นพวกปลาขาวครับปลาข้อกะบ่ค่อยหลายปานใด เอากะพอได้อยู่ได้กินครับผม มาคลิปนี้จังไดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ